ภาวนาอยู่ไสดีที่สุด ได้ลม ฮะ ภาวนาอยู่หม่องใดดีที่สุด
อยู่นี่
อย่าต้องหวดภาวนาอยู่ไสดีที่สุด
อยู่ในใจ
โอ้เป็นตะคนนรกอยู่ตัวนี้เนี่ย <laughs> โอ้คืออยู่เออ <laughs> ที่ภาวนาที่ดีที่สุดก็คือที่ใจของเฮานั่นเอง เออแล้วก็ภาวนาได้ตลอดกาลทุกเมื่อ บ่ได้เกี่ยวกับสถานที่เนาะ บ่ได้เกี่ยวกับเวลาอีกเด้ เออ ภาวนา เป็นเครื่องสงบจิตก็คือว่าที่เพิ่นเอิ้นว่าสมถกรรมฐานนั่นเอง เฮ็ดให้ความคิดของเฮาสงบลงจากความคิดปรุงแต่งแสวงหาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น จึงจึงเอิ้นว่าทำความสงบจิตหรือสมถกรรมฐานนั่นเอง หายใจมันหยุดนิ่งมันหยุดหยุดคิดในความ อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่าสกิตตปริโยทปนังนะคือทำจิตให้ขาวรอบ จากอกุศลทั้งปวง แล้วมันก็อยู่ในกุศลตัวนั้น เออคำว่ากุศลไม่เร่าร้อน ไม่กังวลอ่า นั่นแหละนี่แต่ความฉลาดคนฉลาดตัวคนบ่เร่าร้อนคนบ่กังวลคนบ่ปรุงแต่งคนบ่ฟุ้งซ่านและแสวงหานั่นนี่ เออ จึงเรียกว่าสมถกรรมฐาน ความสงบจิตความสงบในการคิดปรุงแต่งแสวงหาก็ได้ทั้งนั้นแหละ เออเพื่อเป็นบาทเป็นฐานเป็นกำลัง ของวิปัสสนากรรมฐาน เออนี่ทำความรู้แจ้งเห็นจริง ตามความเป็นจริงของชีวิตตนเองประสบการณ์ตนเอง เอาประสบการณ์จริงจากชีวิตจริงของเจ้าของเทียบ เข้ากับธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เออเพิ่นให้เทียบในเรื่องอนิจจังมั่งทุกขังอนัตตามั่งเพิ่นให้เทียบในทุกสมุทัยนิโรธมั่ง เออเพิ่นให้เทียบในความเป็นสุญญตามั่งเออ สรุปลงแล้วเพิ่นให้เทียบว่า ในตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของร้อนมั่ง เออรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงมั่งรูปไม่เที่ยงเออเพิ่นให้เทียบ เออเมื่อเทียบแล้วทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินและจะเห็น เออเห็นความจริงในเจ้าของเองที่ ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันสิคอย เข้าใจในการที่จะปล่อยที่จะคลายที่จะวาง จากความรู้สึกที่ยึดมั่นถือมั่น นั่นนี่วิปัสสนากรรมฐานเป็นแบบนี้ เข้าใจว่าเขาเนี่ยเสียนบัด เออ เครื่องสงบจิตนะเพิ่นกะ มีบันทึกไว้ในกรรมฐานสี่สิบอย่างจึงเรียก นั่นแหละ สี่สิบกองมั่งสี่สิบอย่างมั่ง กรรมฐานสี่สิบอย่าง ที่ว่า เป็นเครื่องยึด นี่มันยังยึดอยู่ เห็นบ่ล่ะ ยึดในกรรมฐานสี่สิบอย่างแต่ว่ายึดอยู่อันเดียวเป็นเอกคตาจิตเอกคตารมณ์ มีอารมณ์เดียวนั่นเองเป็นหนึ่งในอารมณ์เดียวถ้ามีอารมณ์เดียวเป็นหนึ่งแล้ว มันก็บ่คิดไปเรื่องอื่นให้วุ่นวายสับสน ให้เล่าร้อนกระวนกระวายตัวเพราะว่ามันมีหม่องยึด ยึดคำบริกรรมภาวนาพุทโธนั่น ที่เพิ่นเขียนบรรยายเอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอไปอยู่เรือนว่างก็ดีภูเขาก็ดีปราช้าก็ดี ถ้ำเงื่อมผาก็ดี ลอมฟางก็ดี เมื่อใดที่พวกเธอเกิดความ หวาดหวั่นครั่นคร้ามสยดสยองหวาดกลัวพวกเธอทั้งหลายพึงนึกถึงเราตถาคตเถิด ด้วยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาคือบทอิติปิโสทุกบทนั่นไอ้ยาวเต็มๆนั่นแหละ แต่ในบัดนี้เฮาย่นย่อเอา เข้ามาเฉพาะพุทโธ หรือพระเจ้าเต็มก็เอาที่บ่ผิด นะพระเจ้าเต็มก็เอา ถ้าหากความ หวาดหวั่นครั่นคร้ามสยดสยองยังไม่ดับไปยังไม่หายไปพวกเธอทั้งหลายพวกพวกเธอทั้งหลายจงนึกถึง พระธรรมคำสั่งสอนแห่งเราตถาคตเถิดเนี่ยอันเราตรัสไว้ดีแล้วตรัสไว้ชอบแล้วนั่นนะด้วยสวากขาโตนั่นแหละเอาทั้งเบิด บัดนี้เฮาถ้าด้วยความฉลาด แม่นเฮาสินึกธรรมคำสอนบทใดบทหนึ่งมาพิจารณากับเจ้าของเองก็ได้ ในคำว่าอนิจจัง เพิ่นคือว่าอนิจจังแปลว่าหยังแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนี่ไม่เที่ยง บัดนี้เฮาน้อมเข้ามาในเฮาเองเด้ กายไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารวิญญาณไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงแบบใดวะเนี่ยมันบ่คงทนบ่คงที่บ่ถาวรแบบใดวะ ก็คิดเอาน้อมเอาความจริงของชีวิตจริงเจ้าของเองน่ะไปเทียบ โอ้มันบ่เที่ยงแบบนี้นี่เองเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็หิว เออเดี๋ยวก็เจ็บปวดหัวปวดแขวเดี๋ยวก็ไข้นี่มันบ่เที่ยงแบบนี้นี่เองนี่นี่คือการนึกถึงพระธรรม ใช่ป่ะล่ะ หากพวกเธอทั้งหลายนี่ไม่อาจสามารถนึกถึงพระธรรมแล้วความสยดสยองครั่นคร้ามหวาดกลัวยังไม่หายไป ให้นึกถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบควรเอาเยี่ยงอย่าง เออนึกถึงแบบใดล่ะ กว่าเพิ่นสิได้ธรรมะเฮาก็นึกไปนี่ เพิ่นต้องเสียสละเบิดทุกอย่างละทิ้งหมดทุกอย่างในความสุขโดยโลก ในความเห็นแก่ตัวโดยโลกสละออกเบิดเพิ่นบ่มาแย่งชิงการงานกับไผแล้วล่ะ เออเพิ่นออกเดินดงไปตามป่าตามดอย บ่มาแย่งงานไผบ่มาค้าขายแข่งกับไผนั่น เพิ่นเข้าไปในป่าในดงเพิ่นคือบ่ย้านเนาะเพิ่นก็คนเฮาก็คนนะ ก็คิดไปที่ เพิ่นคือบ่ย้านผีเนาะเพิ่นคือบ่ย้านตายเนาะเนี่ยเฮาก็คือเป็นหยังคือเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นเนี่ยก็คิดไปนี่ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนั่นแหละปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบใด เออ เป็นบุรุษทั้งแปดบุรุษแบบใดโสดาสกิทาคานาคามีมรรคผลรู้แล้วเป็นแปด ก็ไล่เลือกไปเรื่อยๆล่ะเพิ่นคือสำเร็จมรรคผลนิพพานเนาะเพิ่นเฮ็ดจังใดเนาะโอ้เพิ่นตัดตายเพิ่นตัดสักกายทิฏฐิได้เป็นอันดับต้นนะเพิ่นบ่สงสัยเรื่องของกรรมเนาะ เออถ้าเฮาทำกรรมดีอยู่แล้วเฮาสิ ย้านหยังวะเนี่ยก็คิดไปเถอะบัดนี้ คิดไปเรื่อยแหละนี่คือการระลึกถึงพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนำมาเป็นคติและตัวอย่าง ปฏิบัติน้อมทำตามนั่น ถ้ายังมีความหวาดหวั่นคันข้ามอยู่กะแล้วแต่เถอะบัดนี้สินึกถึงใดในกรรมฐานสี่สิบอย่างนั่นเอง ระลึกไปเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องเกาะ เออเกาะคือเอาหยังเกาะ เอาหยังเกาะพญายศิล ฮะ ที่ วานเอามือ ฟาดไปนี่ได้บาดนี้ <laughs> เออ เอาใจคือเอาความคิดเอาความรู้สึกนึกคิดของเฮาหยุดไว้เกาะไว้อยู่ไว้นิ่งไว้กับสิ่งนั้นแหละจึงเรียกว่าสมถะ ทุกคนเฮ็ดไปเรื่อยๆการ สถานที่ที่ภาวนาดีที่สุดที่ใจของเฮาเอง การควบคุมใจของตัวเองนั่นแหละ ถ้าเฮารู้เรื่องแล้ว ภาวนาหม่องใดก็ได้ ถ้าเฮาบ่นำสิ่งอื่นๆที่ตาเห็น หูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสนำเข้ามาคิดปรุงแต่ง เนี่ยเฮาก็ควบคุมที่ใจของเฮานี่เอง เออบ่ให้มันคิดไปในทาง ที่ กระวนกระวายเร่าร้อน เป็นโทษโกรธเกลียด คิดไปในทางดีซะก่อน นั่นแหละจึงบอกให้เอาอันใดหนึ่งหยุดไว้ นะ ยกตัวอย่างคำภาวนาพุทโธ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 ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย คำภาวนาพุทโธนี่มีมาตั้งแต่สุเมธดาบสพุ้นเด้อ บ่แม่นว่าหากะมีเด้ มีมาแตะกอนนั่นอีก สุเมธาดาบสนั่น <coughs> พอแต่ได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นแล้วเท่านั้นแหละโอ้ยขนพองสยองเกล้า อาการปีติเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหาอย่างคนธรรมดาบ่เออจักขนพองสยองเกล้าขนหัวลุกกายสั่นหวั่นไหว จิตอิ่มปลื้มปิติน้ำตาไหลกายลอยขึ้นคุณธรรมดาบ่ นึกหยังบ่ออกกันพุทโธพุทโธพุทโธเหาะไปตามอากาศภาวนาไปพร้อม นั่นแหละ จะไปขอโอกาสทำทาง ต้อนรับเสด็จพระพุทธเจ้า ผู้พ้นที่ทำนายให้นั่นเอง แต่ว่าเพิ่นสิสามารถที่เฮ็ดด้วยฤทธิ์ให้เสร็จเถิดได้เพิ่นบ่เฮ็ดโอ้ขึ้นชื่อว่าด้วยฤทธิ์สู่การทำด้วยกายเฮาบ่ได้เองนะ ก็ไปขอมักจกเขาถากเอาเองเนี่ย เพราะฉะนั้นในขณะที่เพิ่นนั่น ก้นดินขุดดินถากหญ้า ขุดหญ้าปรับพื้นดินอยู่นั่นเพิ่นภาวนาไปพร้อมเด้ พุทโธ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 ไปเรื่อยเรื่อยๆ จนพระพุทธเจ้าที่บังกรเสด็จมานั่นแหละ บ่แล้วยังอยู่หลุมหนึ่งในระหว่างช่วงโตเพิ่นเองนั่นแหละ เออมันมีอัน เป็นร่องน้ำเป็นร่องน้ำก็ในเมื่อมันบ่แล้วเฮ็ดจังใดก็เมบเจ้าของลงเลยแล้วเนี่ยเอาร่างกายเป็นที่ยืน รองรับให้เป็นสะพานข้ามของภิกษุสงฆ์และมีพุทธเจ้าเป็นประธาน เออภิกษุสงฆ์ทั้งหมดพุทธเจ้านี่หลีกออกเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นฮู้แล้วพุทธเจ้ารู้ในพยานสัพพัญญุตญาณแล้ว เออเบิ่งแล้วภิกษุสงฆ์ไปสักก่อนแสนหนึ่งพุทธเจ้าย่างที่หลัง เออแล้วก็ขึ้นไปอยู่เหยียบอยู่ในระหว่างไหล่ เออของ สุเมธดาบสนะครับทำการพุทธพยากรณ์ให้ ว่าสุเมธดาบสนี่จากนี้ไปสี่อสงไขยแสนกัปจะได้เห็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เออ องค์หนึ่ง ที่มีพุทธบิดาชื่อว่าสุโธทนะพระมารดาชื่อว่าสิริมหามายานะ เออมีครูบารมีชื่อว่า นางพิมพานั่นแหละ ที่มีบุตรชื่อว่าลาหุนก็ว่าไปมีสาวกเบื้องขวา ชื่อว่า อุปติสสะมีเบื้องซ้ายชื่อว่าโกริตะว่าไปมีพุทธอุปถาชื่อว่าอานันทะ ก็ว่าไปจังซั่น มีสาวกผู้อุปถากอุปถัมภ์ชื่อวิสาขามั่งเขมามั่งมีอนาถปิณฑิกะเศรษฐีมั่ง เออเพิ่นก็ว่าไปนั่นถึงซั่น เลยบอกว่าคำว่าพุทโธนี่มีมาก่อนพุทธเจ้าสิเกิดพุทธเก่าโคดมจากว่าล่ะ เออมันพากันเถียงกันว่าเพิ่นบ่สอนหลาย บ่มีปัญญาอะไรก็ว่าเต็มๆโลดเนาะ จังซั่นมันว่าใหญ่ศีล นั่นแหละ ภาวนาที่ใดดีที่สุดก็ที่ใจของเราเอง เป็นผู้มีสติทุกเมื่อเถอะ สิ่งสำคัญที่คือสติถ้าสติหลุดเมื่อใดคำว่าสตินี่คือสติแนบกับคำบริกรรมนั่นเอง ถ้าคำบริกรรมหายเมื่อใดสติก็หายเมื่อนั้นแหละ เป็นจังซั่น เอื้อนว่าเฮาหยุดใจของเฮาซะก่อนหยุดให้มันคิดเรื่องอื่นๆในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในความเกลียดโกรธหยังก็แล้วแต่ หยุดได้ซะก่อน แล้วจังค่อยๆนำธรรมนั้นมาพิจารณาให้มันรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง คำว่านำธรรมนั่นคำสอนของพระพุทธเจ้ากับประสบการณ์เจ้าของเองกับร่างกายเจ้าของเองกับใจเจ้าของเองกับความรู้สึกของเจ้าของเองเด้อ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเจ้าของเองมันมันเป็นอนิจจังแบบใดมันไม่เที่ยง ไม่จีรังยั่งยืนไม่คงที่คงทนแบบใดมันเป็นทุกข์แบบใดสภาวะของความทุกข์นี่ทนได้ยากแบบใดเจ็บปวดแบบใดหิวกระหายแบบใด แล้วสุดท้ายมันตายแบบใดอนัตตาแบบใด เนี่ย เอานอกสู่ในเอาในสู่นอกอัจฉตังบาปหิตังบา เออ เอานอกสู่ในเอาในสู่นอก เฮาก็เบิ่งนอกนอกอะไรกับตะของท่านตายแล้วบ่ฮู้จักว่าของที่ตาย ก็เอาผู้อื่นตัวมาเทียบเห็นบ่นั่นแหละคือนอกนอกมาสู่ในสู่ในใจเจ้าของ พ่อแม่กูก็ตายเบิดแล้วลุงปู่ย่าอาอากูก็ตายเบิดแล้วบ่เห็นว่ามีไผสิเอาหยังไปได้ เออแต่ว่าสร้างความวุ่นวายก็รั่วหนไว้เออ สร้างนี่ไว้ให้นั่นนี่ว่าไปคิดไปนู้ยากทุกข์ยากลำบากกูบ่เอาแมงหยังอีกแล้วกูไปนิพพานอย่างเดียวก็ว่าไปที่เนาะ เห็นบ่ อย่าทั้งหมด ถ้าเกิดไปเป็นเทวดาอยู่กับผัวนี่เอาบ่ โอ้คิดอยู่เด้นั่นยังคิดอยู่บ่ได้มีใจเดียว อืมดูว่าเอาวะ <laughs> เรามีจุดหมายเดียวคือการดับทุกข์ คำว่าดับทุกข์ ก็คือบ่กลับมาเกิดอีกนั่นแหละ อันนิพพานนิพพานมันใส่กันเกลื่อนหลายเนาะ <laughs> ดับทุกข์ซะ ถ้าบ่มาเกิดแล้วมันก็บ่ทุกข์เท่านั้นแหละ ดับความเกิดพุทธเจ้าเพิ่นเก่งเด้เนาะ หนทางใดที่ว่าบ่มีทางออกใด ถ้ามีความเกิดก็ต้องมีความไม่เกิดอัศจรรย์เนาะ เฮ็ดจังใดสิเศร้าเกิดได้นอนี่นะคือเป็นตะเงิดเพิ่นได้นั่นแหละ นั่นแหละนี่ก็เป็นการนึกถึงพระธรรมพระพุทธเจ้าคือกัน แล้วก็ ความลดอัตตาตัวตนความบ่มีตัวตนความทุกอย่างเพิ่นลดโตลงมารับใช้เป็นหนึ่งเดียวกัน เออกับบุคคลทั้งหลายนี่นะน่าอัศจรรย์บ่พวกเจ้า เออ เราสิพูดถึงเป็นมหาอำนาจ ในสมัยนั้นแต่ว่าเพิ่นทิ่มอำนาจต่างๆออก ในความเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ในความเป็นจักรพรรดิ กลับมาอยู่กลางดินกินกลางทรายนอนในป่าในดงไป ดังไปตามห่มไม้โขดหินไป ริม สระริม ห้วยริมบึงไป หาขอท่านกินเอา นั่นเท่านั้นหนึ่ง อัศจรรย์บ่พวกเจ้าเนาะ พวกเฮาอีหยังบ่ทอขี้ดังเพิ่น เออยังเยอะยังยิงอยู่ แม่นบ่ล่ะ เศร้าเยอะยิงแล้วบ่ยันหวด ถามเลยยายต้องหวดเด้แม่นล่ะ ใจไม่หมด ยายยายอีหยังก็อัน อุยายเลี้ยงบ่ ยายเมี่ยงหรือยายเลี้ยง
เยี่ยม
เอายายเลี้ยง เราตายแล้วบ่ เราตายแล้วยังยายเลี้ยงนี่ ยายเลี้ยงเจ้าตายแล้วบ่ จังซั่นแหละ พยายามตายก่อนตายมันได้ ถ้าตายก่อนตายได้บ่มีปัญหาเลยเข้าใจว่าล่ะ ให้เราตายก่อนตาย อย่าอย่าไปมีความปรารถนาอยากได้หยังอีก นั่นล่ะตายอยากว่า อยากตายยังได้ก็ตายโลดป่านนี้ <laughs> แต่ว่าขอให้มันตายก่อนกายสิตายซะก่อน อย่าเอาเนื้ออื่นมาบังคับมันตาย ให้เต็มใจตายแล้วก็ กูพร้อมแล้วโลดการอยู่นี่คือกาแค่ว่า ร่างกายมันบ่ทันตายซื่อๆมีเท่านั้นแหละจะไปมีอหย่างบ่มีความปรุงแต่งอีกไรอยากดีอยากมีอยากเป็นหยังอีกล่ะ จักตายก่อนตายบ่พญสิน ตายจากกิเลสไหม กิเลสในโลกนี่มันมันมีอยู่ตลอดเด้ สุดบ่เป็นได้คืองานทางโลกนั่นแหละ เฮ็ดอันนี้แล้วก็ไปเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้แล้วก็ไปเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้แล้วก็ไปเฮ็ดอันนี้จบบ่เป็นเนาะ เกิดมาชาติใหม่ก็เฮ็ดอีก เกิดมาชาติใดก็เฮ็ดชาตินั้น จังซั่นแหละเฮาเป็นหยังคือว่าเฮาบ่เอาถิ่มเนาะ ตายก่อนมันสิบ่ดีกว่าบ่กูอยากได้แมงหยังอีกแล้วได้หยังมาก็ทุกข์คือเก่าแหละแม่นบ่ล่ะ เออแล้วก็บ่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอีหยังอีกอยู่เพราะซ้ำนั่นแหละอยู่เพราะซ้ำตาย เออแม่นบ่ล่ะทุกคนก็หากินเพราะซ้ำตายอย่างเดียวบ่มีอีหยัง อืมสุดท้ายก็ตายไปเบิดเอาโลด มันว่าจะล่ม <laughs> ไปพ่อเมื่อ
สาธุ